และทุกวันนี้คนที่ไปทำงานเนี่ยหยิบของใส่กล่องหยิบของใส่กล่องอยู่ในโรงงานเนี่ยยืนหยิบอันนี้ใส่นี่อันนี้ใส่นี่อยู่สมองไม่ได้ใช้เลยพอได้เงินออกมาอายุ55ปลดได้เงินมา10
ก็มันอยู่ในข้อเหมือนกัน
ล้าน3 ปีหมดเพราะสมองคิดไม่เป็นว่าออกมาเจอโลกภายนอกอ่ะ
วางแผนมันต้องทำไง
มันเราจะต้องคิดอะไรบ้างว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงปุ๊บแต่ในความคิดอ่ะมันสวยหรูหมดเนี่ยเฮ้ยมีตังค์กูจะไปลงทุนไอ้นั่นไอ้นี่ปุ๊บแต่มึงรู้หรือเปล่าว่าฝ่ายจะขายก๋วยเตี๋ยวได้ทั้งชามเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการอะไรมามึงก็มองเห็นว่าเอ้ยเขาร้านก๋วยเตี๋ยวกูขายดีแต่รู้ไหมว่าฝ่ายเขาจะขายดี
นี่คือจุดอ่อนของบางคนแล้วเป็นทั่วโลกก็เหมือนกันคือสิ่งที่เราทำง่ายที่สุดคือก๊อปปี้คนอื่นเขา
ฮะ
จะสังเกตว่าใครทำอะไรดีทำไปหมดเลยสมมติว่าทำร้านปั๊มน้ำมันแล้วดีแต่ทุกคนจะแห่ไปทำปั๊มน้ำมัน
อืม
จะไม่ใช่
ฮะ
ถ้าเกิดปั๊มน้ำมันทำแล้วดีเขาจะทำอะไรที่เป็นองค์ประกอบของปั๊มน้ำมันเช่นเขาทำ car care เขาทำร้านอาหารทำอะไรที่มันเอื้อกับตรงนั้นหรือแม้กระทั่งเวลาเดินตลาดนัดญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะเราจะเห็นว่าเขาจะมีของหลากหลายขายที่มันไม่ค่อยจะซ้ำกันหรือจะซ้ำกันก็น้อยแต่คนไทยเนี่ยเดินทั้งตลาดนะแต่จะซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตรงนั้น
ฮะ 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 ใช่ ใช่ มันก็ขายเดิมๆอย่างที่บอกร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาขายร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เราไม่มีสิทธิ์เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มันต้องมีอะไรที่มันแตกต่างเหมือนบางคนน่ะจานจะไปขายอาหารในโรงงานบอกมึงก็เจ๊งตั้งแต่คิดแล้วโรงงานมีลูกค้าอยู่100 คนแม่งก็ไม่ได้กินทุกคนคุณไม่มีวันได้เกินมีแต่ได้ drop ลงมาและบริบทสังคมมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทำกับข้าวอยู่เนี้ยไม่ต้องมีหน้าร้านเราถ่ายรูปเที่ยวคนกดมือสั่งปุ๊บ
อ่าใช่
สิ่งเหล่านี้มันเป็นบริบทสังคมที่ตอบโจทย์ยากคนที่ฟังแล้วคิดวิเคราะห์เท่านั้นแหละที่จะฉีกตัวเองออกมาคือในสังเวียนเนี่ยเราจะไปโตในสังเวียนคนอื่นไม่ได้เราต้องเปิดสังเวียนเราใหม่
อืม
เหมือนวงกลมอ่ะวงกลม3วงฮะมันมีช่องว่างเราต้องไปโตในช่องว่างเมื่อคุณแข่งในกติกาที่เขาวางอยู่ไม่ได้คุณก็ต้องสร้างกติกาอย่างที่ผมเคยบอกว่าทำไมเราไม่สร้างมาตรฐานของเราเหมือนวังเย็นสเปซผมก็ยังสร้างวังเย็นสเปซให้เป็นมาตรฐานว่า คุณกินผักจากวังเย็นสเปซคุณก็ปลอดภัยแล้วมาตรฐานของเราให้มันได้ให้มันเจริญเติบโตได้
ที่พระอาจารย์พูดคือสร้างความแตกต่างและรักษามาตรฐาน
ใช่ต้องมีมาตรฐานของเราถ้าเราไปตามมาตรฐานของคนอื่นเนี่ยทุกวันเนี่ยมาตรฐานเยอะๆไปหมด
เพราะเราอาศัยปัจจัยภายนอกเราไม่อาศัยปัจจัยภายใน
ถ้า เนี่ยเราไม่ดึงตัวเองกลับมาเหมือนพระพุทธเจ้าต้องเราต้องน้อมกลับเข้ามาดูตัวเรา
ดูตน
ดูตัวเราภาษาพระเรียกอนุโลมปฏิโลมคือคิดถึงปลายทางก็ได้คิดถึงต้นทางก่อนก็ได้อย่างมุดคุณจะไปเชียงใหม่คุณก็คิดถึงเชียงใหม่ได้แล้วคุณก็ศึกษาดิจะเดินทางไปแบบไหนเฮ้ยกูจะไปอย่างนี้พอไปถึงมีทางแยกอย่างนี้ปุ๊บก็ถอยกลับไปกลับมาเรียกอนุโลมและปฏิโลมเนี่ย
เจ้าค่ะ คือมันต้องมีปลายทางก่อนแล้วค่อยกำหนดทิศทางถูกไหมคะ
ก็ได้ แล้วทิศทางอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมไงคุณจะเดินไปหรือคุณจะปั่นจักรยานคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถกระบะหรือคุณจะโบกรถ
ทำยังไงก็ได้ให้มันเลยไปข้างหน้าเถอะ
ก็ไปถึงเป้าหมายก็ไม่ใช่เรื่องผิดกติกางั้นการไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นประเด็นหลักแต่ว่าเราต้องไปทุกคนต้องไปสู่เป้าหมายทั้งนั้น